สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่ป่าคือเก่า อยู่บ่ได้พี่น้อง ยามเห็ดออกก็ต้องไป เก็บมันก็ม่วนดีพี่น้อง เก็บเห็ดก็ได้ นี่ก็เลยชวนเด็กๆ ขึ้นโคกคือเก่าพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดระโงก เทื่อได้เทื่อหมาน หาเห็ดเผิ้งนำพี่น้อง ได้หยังก็เอา ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดี๋ยวฮอดยามดำนานี่ก็สิบ่ได้มีเวลาได้มาหาแบบนี้เลยได้ ยามนี้ว่างก็เลยมาพี่น้องเอ้ย ไปยัง นางเนยเพิ่นก็ใส่ชุดลายๆ เพิ่นได้ตัวนี้ วันนี้ใส่ชุดลายๆ โอ้โห เท่มากเลย สบายดีป่ะลุงดู เอ้ย ไปย่าง ว่ายุงบ่ย้าน ย้านแต่บ่ยุง ไปย่าง ย่าง
สบายดีเด้อพี่น้อง มาเปิดป่าเด้อ
ติดตามไปนำกันพี่น้อง สิได้จักดอก สิได้จักดอก จะได้จักดอก น้องเนย วันนี้จะเอาจักดอก
สามดอก ห้าดอก แปดดอก
สามดอก ห้าดอก แปดดอก เอ้า ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปลุ้น ไปลุ้น ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเอ้ย ฮะ เฮ้ย มาละเด้อบัดนี้ เจอเห็ดระโงกบานระโงกจูมมาซะ ใส เออ บาน เฮ้ย เฮ้ย ครับ พี่น้อง เจอเห็ดระโงกแล้ว โอ้โห น้องหลีด เออ เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว มาเบิ่ง ระโงก เห็ดระโงก เออ เอาเลย เก็บ เก็บ
เก็บเอาเลย ไปให้แม่น้ำเลย
เออ ไปให้แม่น้ำไป ไปให้แม่น้ำ ไปให้แม่น้ำ น้องหลีดมาแล้ว มันกะตั้งน้อยๆ ที่ใบตองปกมัน ป๊าโธ่พี่น้อง มาดอกใหญ่แท้นี่ อยู่ อย่าฟ้าวเฮ็ด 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 เบิ่ง เห็ดละโงกบานดอกบักใหญ่หนึ่ง เนย อย่าฟ้าว เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เออ นั่งหั่นแล้ว นั่งหั่นแล้ว โอ้โห น้องเนย ได้เห็ดละโงกบาน มันมีดอกจุ่มมาจ้ะ เอาไปให้แม่ไป ค่อยๆ ย่างเด้อ มันสิหักเด้อ มันน้อย มันน้อย มันสิแตกเบิด เด้อ แม่มาแล้วนะ ยัง อย่าแล่นเด้อ มันสิแตกเด้อ มันตกเด้อ ไปแล้วพี่น้อง เอ้า เขาบ่เห็น จักไปทางใดเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาก็ได้ เหลือผู้เดียวมื้อนี้ มาเบิ่งก่อนเห็ดหยังพี่น้อง เห็นเห็ดหยัง เห็ดเผิ้ง สงสัยเห็ดเผิ้งนั่นแหละ ก่อนมันแข็งหรือมันอ่อน โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เลาะหาเห็ดละโงกไปหาก็ได้สามดอกพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาก็ได้สามดอก เบิ่งก่อน หาเขี่ยหาเบิ่งก่อน เห็ดหยังเด้นี่ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดหยัง เห็ดหยังคือเป็นจั่งซี้ เห็ดเบื่อเลยพี่น้อง บ่กินบ่ได้ เลาะไปเรื่อยๆ เห็นเห็ดหยังก็เก็บพี่น้อง เห็ดหยังกินได้ก็เก็บไปเบิดหั่นล่ะ ป่าเป็นตาออกพี่น้อง เห็ดละโงกก็เป็นตาออกหลายๆ ได้ แต่ว่าคันฮอดยามมันออกกะพอได้กินอยู่ แต่ว่าบ่หลาย ก็ได้เก็บพี่น้องเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆ เห็ดหยังเด้พี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อเห็ดแบบนี้ เลาะหาเด็กๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้จักดอก เลาะมานี่กะไกลเติบแล้วพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเด็กๆ แว่วๆ ทางเหนือนี่ ทางเทิงนะพี่น้องเอ้ย มันได้จักดอก เดี๋ยวไปหาเด็กๆ ก่อน ได้อยู่เห็ดละโงกนะ ไส เอลิดได้ เอลิดได้อยู่ไสลิด บ่องอันเก็บนะ เออ ยกมาเบิ่งดู ดอกเดียวนี้
เออ
เอลิดได้เห็ดละโงกใหญ่ แม่จักอยู่ไส นี่ละ เอาจนยาว อยู่แถวข้างทางน่ะ เลาะมาอยู่ แถวนี้นะ มันมักเห็ดละโงกมันออกแถวนั้น พาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งแถวนี้ก่อน
เห็ดอันนี้นะ ในผมบอกกันนะ
เห็ดเผิ้งนกยูงน้อย เออ เออ พากันได้แล้วนี่เห็ดละโงกนะ น้องเนย มากับเอลิด เอลิดได้เห็ดละโงกดอกใหญ่ ดอกจูมดอกหนึ่งนะ เฮายังบ่เห็นเลย
ยังจะหูบ่นี่
ฮะ <laughs> นี่ พี่น้อง
เห็ดงู
นี่ฮะ นะฮะ เบิ่ง สิจับให้มา อ้าว จับมาให้ป้าลุงเบิ่งดู เออ เห็ดเผิ้ง ยกให้ป้าลุงเบิ่งดู น้องเนยได้เห็ดละโงกบัดนี้ เออ น้องดีได้เห็ดเผิ้ง มาเจอกันแล้วจุเฮาสามคน น้องเหลือคนหนึ่ง น้องน้ำจักอยู่ไส คือออกดอกเดียวเนาะ เห็ดละโงกเฮานี่เนาะ มันเป็นไปได้ ได้ออกดอกเดียววะ เดี๋ยวฮะ มาแล้วนะนี่
ถ้าก็มาเลย ถ้าดอกมัน
คนบ่เบิ่ง คนบ่เห็นหุ่งอีสังนะ คนบ่เบิ่งหยังนะ
มาคนเดียวนะ
แต่ไข่มันเพิ่มเลยพี่น้อง สงสัยสิได้จี่ป่นอยู่ดอกมื้อนี้นะ เพราะว่าแฟนการมาหาเห็ดละโงกไปจี่ป่นได้นี่นะ จนยาวดี เดี๋ยวจังนั้นก็พาเมือแล้ว เฮ้อ
ไม้เฮากลมๆ ได้นี่
คมๆ สิเห็นหยัง
ตีเต่า
โอ้ย สิมาตีกันได้
ทั่วมา
ใช้มาเก็บดูเนย ให้เนยเก็บดู
บ่
เอ้อ แม่นบ่เห็ดเผิ้งเห็ดหยังเก็บมาเบิ่งก่อน เออ เห็ดเผิ้ง เอาออกอันดินมันน่ะ เออ ก็ออกดอกเดียวสิ คือออกดอกเดียวเห็ดเผิ้งเฮานะฮะ
นี่คือมีน้ำตาลนำนะ
คือมีน้ำตาล อิหยังคือน้ำตาล
ให้บอกเพิ่น เห็นดอกนี่ เห็นหลายดอก
แต่เพิ่นเห็นเห็ดเผิ้งพี่น้อง สาย เบิ่งดู เป็นจั่งใด โอ้ มานอยู่เด้อน้องเนยนี่ เอาเก็บ
น่ะ ดอกนี่นะ นี่มันเตะ
<laughs> เตะจนเหยียบมันดีวะ โอ้ย
เจ้าบ่เห็นบ่ เจ้ากายบ่ฮะ
บ่เห็นแล้ว ไอ้ตาบ่ดี
โอ้ย นี่มาเสียง
ไป เดี๋ยวนี้ก็หลายดอกเด้อ เลาะไปเลาะมาเลาะมาเลาะไปพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยเข้ามาแล้ว แต่เขาบ่เห็นนี่นะพี่น้อง เขาบ่เห็นนี่นะ เด็กน้อยนะมาแล้ว เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย นี่ เขาบ่เห็นนี่นะ งัดไข่มันพร้อมนี่ ไข่มันพี่น้อง ไข่มันอยู่นี่ นี่พี่น้องเอ้ย มันเคยออกประจำอยู่บ่นี่นะ เห็ดละโงกเหลือง บ่ใหญ่ปานใดดอก นี่หักจ่อยพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองฮะกะ ได้อยู่เด้ แต่บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกขาวออกแต่เก่าแถวนี้นะ นี่ ไปพี่น้อง เป็นคู่ ตัวนี้เป็นคู่ งามอีหลี งามแฮงตัวนี้พี่น้อง คู่งัดขึ้นมา นี่หักละ เรียบร้อยพี่น้อง ได้อยู่สี่ดอก ขามันก็หักก็เอาไปถมไว้คือเก่าพี่น้อง ออกตัวสี่ดอกนี่บ่ เคยออกทั่วเบิดแถวนี้ ออกทั่วเบิด แต่ว่ามันบ่ออกรอบเดียวนะพี่น้อง ออก
นี่เขาเอาบ่จัก
บ่นะ เขาสับไปซื่อ มื้ออื่นนี่ตั้งภูเพเวใส่ เป็นได้ก็ไข่มันนะ
ส่องเบิ่ง
มันลิในใบตอง
ส่องเบิ่งพี่น้อง
โอ้ มันลิในใบตอง โอ้ ไข่ใหญ่พี่น้อง
ว้าย คิดว่าเมือแล้ว
พี่น้อง มันลิในใบตอง
กินแตกสงาบเลยพี่น้อง เขียวไรติ อุ้ย
เฮ้
เก็บก่อนพี่น้อง เก็บจ้านี่
โอ้ น้องน้ำมาเด้ เฮาก็ได้ไข่เดียวให้น้องลีดเลย ดอกนี้บักใหญ่เลยค่ะมัน
นี่กำลังสิขึ้นมา
ปะเนาะ นี่เนาะ
ได้สองไข่
นี่ใส่จะได้ใส่
นี่นะวางลง
นี่
เออ ได้นะหันแล้ว นี่ก็ได้ เป็นสาม เป็นสี่ สามไข่เนาะ สามไข่กับจูมมัน นี่พี่น้อง โอ้ กำลังบ่เห็นมันตายแล้วเนี่ย
โอ้ย
จะมาเก็บ
หาสิไปสังเกตคักแท้ อยู่ในใบตองอยู่พื้น
สูง
ขึ้นเอาหยัง ได้หยังเดี๋ยวนี้ฮะ ปลาเห็ดผึ้งนกยูง เอาละ ผึ้งนกยูงหน่อย
เห็นเลย
ปกไว้ตัวนี้ ปกไว้ บ่เห็นมันดอกตัวนี้ เฮาบ่เห็นมัน
เห็นมัน เฮายังบ่เห็น
เห็ดละโงกไง มันออกแถวเหง้าอันนี้แหละแต่ก่อน บางทีก็เน่าซื่อๆ เห็น ให้น้องเก็บซะ เปิดออกมาเบิ่งดู อย่าพาว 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ให้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งก่อน อย่าพึ่ง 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 เอาด้วยมือน่ะ เออ เก็บ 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 เก็บมัน แสดงว่ามันมีไข่มัน
นั่งกระต่าก็เห็นบ่
มันมีไข่มันนี่แค่นี้นะ หักแล้ว เอ้า
นี่
ปะมันน่ะนะ ปะไว้โลด
ใส่เลย
บ่ต้องปกมันไว้เด้ มันต้องมี บ่เฮ็ดมัน บ่เฮ็ดมันน่ะนะ เอาไว้ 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 เอาไว้ให้มันเกิดปีหน้า คือมีน้อยแท้ ทีมงานหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
เฮามีแต่ตั๋ว
<laughs> ไผเฮียนตั๋วเว้ย บ่ให้ตั๋วกัน มานำกันสิตั๋วกันนี่ ปล่อยเลยพี่น้องเอ้ย มีจักดอก มีจักดอก เก็บกันผู้ละดอกเด้อ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ให้เบิ่งดู
ดอกนี้
ใส่
ของเฮาเห็นตัวนี้
เออ นี่พี่น้อง เก็บคนละดอก เบิ่งสิสับให้มา อ้าว ออกขี้ดินนะ เอาขี้ดินออกแน่ น้องหลีดก็มาเด้อ น้องหลีดก็พี่น้อง เออ ใส่งามบ่ เออ เห็ดเผิ้งงามอีหลี
น่ะ คือดอกนั้นบ่ นั่นเด้
แม่นอยู่
เบิ่ง
เออ แม่นอีหลี แม่นอีหลี เนยเก็บไปแล้ว <laughs> เอาออกมาให้ป้าลุงเบิ่งดู ป้า มันคือแหว่ง แม่ยังกินมันไปเบิดเลย ใส่เนยมาให้ป้าลุงเบิ่งดู เป็นอะไรดอกเห็ดนะ
เอาตัวนี้จับ
โอ้
มันออกไปเลย
ละโงกก็ได้ เห็ดเผิ้งก็ได้ เพิ่นก็ โอ้ มาน่าดีเด้อพี่น้อง อีหลีพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่อยู่บ่ จุ่มใหญ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย มานแฮงน้องหลีดนี่ โอ้ พี่น้อง เห็ดละโงกกับบ่ย้านนั่นหนทางจักดิ
ให้เก็บ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่สิเก็บได้ปะ
เออ สิให้เก็บอยู่ดอก เด้อ สิสร้างให้มา
มันเคยออก
อ้าว
น่าบ่เข็มซัก
ยก ยกมา ยกมา
บ่เข็มซักมัน
อย่า ยกปีนขึ้นมา จับงามๆ แน่มาพี้ ยังจะบังหน้าเจ้าของติล่ะ เออ คืออยู่ ใส่ สิเต็มตา สิเต็มตาอีหลีคะแนวนี้ เป็นหยัง แล้วพี่น้อง เห็ดระโงก
อย่าให้มันแตกเด้อ เอาใส่
ซับออกแน่ ดินน่ะ ยึกให้ป้าลุงมันก่อนกว่า ใส่
ตักมาดัง
ให้ไปมา จะงามๆ โอ้ สุดยอด ไป เอ้ย โม่เข้ามาหน่อยได้อันนี้บ่วานนี่ เนาะ
หาต่างหากกันติ
หาต่างหากกันติ หาต่างหาก ป๊าดเด้อพี่น้อง ใส่ เอ้า ได้อีกแล้ว เคลียร์ออกมาให้เบิ่งใกล้ๆ ดู บักใหญ่ให้จับภาพดู
ให้เก็บนะ มาเก็บ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เออ เก็บหนู ไม่อยากเก็บ
ให้น้องเก็บโลด ซับๆ ให้น้อง เออ เอา จับออกมาเบิ่งดูเนย เอามาเบิ่งดูเนย ป๊าด เนยใส่ ใส่เนยใส่ เออ ได้
ใส่นี่
ป๊าด แต่ได้ดอกใหญ่อีกแล้วเนี่ย <laughs> เอา ป๊าดเถอะ มานแฮงน้องหลีดนี่ หืม แล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก ดอกบาน คือมีดอกเดียว บ่มีดอกจูมบ่เนาะ คือมีแต่ดอกบาน เอาบักใหญ่อยู่เลยพี่น้องเอ้ย หาก่อนเป็นแป๊บหนึ่ง ดอกจูมทางใด เด็กๆ ก็ออกไปก่อนเลย สิออกสิห่างๆ กันแหน่จักหน้อย เห็ดระโงกก็ได้ งามพี่น้องเอ้ย งามแฮงเห็ดระโงก เก็บม่วนๆ พี่น้องเอ้ย ถ้ายามมันออกก็พอได้กินอยู่ ก็บ่ต้องไปซื้อเขาก็ได้พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนะ ส่วนหลายเห็ดระโงกนี่มันสิออก คันได้ออกก็ประมาณ บ่ออกดอกเดียวนะพี่น้อง คันออกแล้วออกสองหรือสาม ที่ว่าหมู่น้อยนี่ บางบ่อนออกฮอดสี่ แต่ว่าสิออกก่อนออกหลังหั้นนะ แต่ละบ่อนมันต้องออก บ่ออกดอกเดียวดอก บางทีมื้อนี้ออกดอกหนึ่งแล้วก็ตื่นมาก็ออกอีก บาดนี่มาเจอเห็ดระโงกเหลือง จนสิบ่มีอันใส่พู้นแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เพราะว่ากะต่าเขาก็เด็กๆ กลับไปก่อนเลย นี่ดอกหนึ่ง อันนี้สิเป็นดอกบานมันพี่น้องเอ้ย บานมันเต็มเลยอยู่นี่ บานสามดอก นี่ก็ดอกหนึ่งกำลังสิบาน เอ้า สองพู้นพี่น้อง สามพู้นพี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ คือกัน เออ มาพี้ก่อน กำลังสิลง กำลังสิลงไปหาว่ะ เออ มาเบิ่งพี้ก่อน อย่าเตะ ระโงกเหลืองเลยนี่ เออ เก็บมาแล้ว หาเก็บใส่ เก็บใส่
เขาเก็บได้ เขาเห็ดระโงกจัง
เออ
เขาเห็นดอกหนึ่งมันได้เฮียนของเจ้านะ จะเห็นแล้วเขาต้นน่ะ
ยัง กำลังสิลงไป
เขาเห็น
เออ เก็บใส่แม่ว่าเขาใส่เลย เก็บมาเนย เก็บมา โอ้ย มันหักไปเลยเนยเอ้ย
น่ะ ไข่มันนี่น่ะ
เห็นอยู่ มาซะมา เห็ดระโงกเหลือง เออ ใส่กะต่า ใส่กะต่า
พี่เขาเห็นสองดอก
เออ
เห็นดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่ง
เก็บ ปาดพี่น้อง
นั่นดอกนี่น่ะนี่
ใส่ ปาด ได้เบิ่งก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ให้พ่อเบิ่งแน่ เออ พี่น้องเอ้ย คือหมานแท้เนยเหรอ
ของเฮาเห็น ของเฮาเห็นตัวนี้
เอ้า สิซับให้เก็บมา เก็บ
เนี่ย บ่เก็บไม่งาม
<laughs> มาเก็บของเอื้อยกัน ดอกน้อยนี่มา
ฮะ
นี่ดอกน้อยของเอื้อยนี่ เก็บเอา อ้าว เก็บ นี่ เอามาใส่ขาวๆ มันนี่ ปามันโลดซะ บ่เอาก็ซ่าง ปาไว้บ่องนั่นแหละ
ใช่ เต็มกระต่ายเด้อ
ดอกหนึ่งอยู่ทงพี้ก็มี เอาไว้กันดอก ไปอ้าง ไปอ้างอันนั้น
เออ เออ ใส่ก่อน
เอาไว้
นี่หาทางก่อน
แม่นหรือบ่แม่น บ่แม่นซ้ำ อะไรพี่น้องเอ้ย บ่ถือ อย่าถือหลายมันสิแตก
อันนี้ถือกะต่า มันถือจูมันพี่น้อง ปลา ป่าแทบแตกเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย เสียงสนั่นฟันพืช
เอาอันดอกบานน่ะใส่กะต่าแม่ไว้ มันสิแตก
เห็ดละโงกเหลืองก็ได้เนาะ
<laughs> เห็ดละโงกเหลืองน่ะหมู่หลายอีหลี แปดดอก ถ้าแล้วตัวแปดดอกก็ 10 ดอกก็ 13 ดอก
เพิ่นมาแต่เห็ดละโงกเหลือง ว้าว
ไป
ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
น้องลีน่ะเต็มตา มีแต่ดอกจุ่มๆ
แม่มีแต่ดอกบาน
น้องเมย์มีแต่ดอกบานๆ เพราะว่าน้องลีเอามาให้ ไปเรื่อยๆ บ่ต้องรอดก็อย่า
บอกให้เจ้าหาเลย
มันบ่ค่อยมีดอก แถวนี้มันบ่ค่อยออก ลาเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปในเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านอยู่นั่นเลยนะ แล้วก็ตาห้าวหักได้แต่ดอกจูมค่ะ